โอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ คุณกำลังรับชมกับพี่อ้อมนะคะ วันนี้พี่จะมาสอนโหลดเจ้าตัว utorrent กันนะคะ ก็เนื่องจากว่า เดี๋ยว เอ็นนี่ลงไปก่อน YouTube ก็เนื่องจากว่าอันเก่ามันพี่จำ อันนี้อธิบายก่อนนะ พี่จำรหัสเก่าไม่ได้ก็เลยแบบแล้วพี่เปลี่ยนเครื่องล้างคอมใหม่แล้วมันจำคอมมันจำไม่ได้มันก็จำไม่ได้อยู่แล้วนะ โอ้ยโอเค ก็เลยเริ่มใหม่เลยทีเดียวเชียวนะคะ แต่ก็ยังเหมือนเดิมอะไรยังไง แต่ถ้าจะสอนโหลดให้น้องๆไปดูกันเอง พวกเกม Minecraft อะไรเนี่ยนะ ก็ไปดูอะไรกันเอง เพราะว่าไม่เอาอันนี้คิดถึง แล้วแบบไม่เป็นไรนะก็กดติดตามอะไรกันด้วยนะคะ โอเคก็แล้วก็มาดูของพี่อันนี้เป็นคลิปแรกนะอย่ามาเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกวันนี้พี่จะมาสอนโหลด utorrent กัน เข้าไปที่ Google เลย แล้วพิมพ์ไปว่าดาวน์โหลดอุ้ยพิมพ์ไรเนี่ยโอ้ดาวโหลดเอ้ยไม่ใช่ดาวน์โหลดเอ้ย <laughs> พิมพ์ผิด utorrent เขียนไง utorrent นะคะกดเข้าไปอันแรกเลยมันก็จะมีให้เราเข้าไปที่ get utorrent นะคะหรือว่าจะอะไรอะไรโอเคก็จะมีอะไรเราไม่ต้องไปสนใจอ่ะนี่นะคะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะนะนี่คือก็ทำการดาวน์โหลดไปอ่ะดาวน์โหลดไปแต่ถ้าสมมติน้องๆไม่มีโปรแกรมนี้อ่ะพี่หนูไม่มีโปรแกรมนะทำไงได้นะคะไม่เป็นไรอ่ะสมมติมี Google Chrome กดเข้าไปที่ Google Chrome รอเดี๋ยวคอมจะช้านิดนึงนะคะเนี่ยคงไม่ว่ากัน เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ไปว่า download ดาวน์โหลด utorrent นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กด get utorrent แล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้เลยนะคะ โอเค อ่ะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จละ นี่นะคะ แล้วก็กดคลิกเข้าไป โอเค เดี๋ยว โอเค กดไทยนะนี่มีไทยอยู่แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ระหว่างรอกินน้ำไม่เห็นไปหยิบน้ำ <laughs> โอเค อุ้ยอุ้ยขึ้นมา ขึ้นมาละ เห็นแล้วเฮ้ยบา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 ไป ถัดไป ถัดไป แล้วก็ฉันยอมรับอะไรก็ว่าไป แล้วก็ตัวเลือกในการติดตั้งสร้างกันถัดไปไปเลย ก็อะไรก็ว่าไป แล้วก็ถัดไปอะไรก็ว่าไป แล้วก็ถัดไป แล้วก็เสร็จสิ้น แล้วก็โอเค ก็โอเค ก็เสร็จสิ้น เอ๊ะ มาลองดูกัน ว่าอันนี้เป็นการผิดพลาดครั้งใหญ่ แต่ไม่รู้จะผิดหรือเปล่านะ <laughs> โอ้ย เปิดดิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเค อีกสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคนะคะ เรียบร้อยละ รู้ละ เศร้าเลยนะ เศร้าเลย เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะขึ้นเป็นหน้าตาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า นี่นะคะ พอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกดถัดไป ถัดไป ฉันยอมรับ ถัดไป ถัดไป โง่มาตั้งนาน เนี่ย มันจะ อันนี้อัปเกรดเลยแหละ โอเค มันก็จะมีอะไร ถ้าเกิดเมื่อกี้มันจะมีตัวเลือกอยู่ด้านขวานะคะ มีตัวเลือกอยู่ด้านขวาก็กดอันแรกแล้วก็กดเสร็จสิ้นก็จะเรียบร้อยแล้ว อ่ะ กดมาอัปเดตกัน ยอมรับไป อัปเกรดไป อัปเกรดไม่ใช่อัปเดต โอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง โอเค ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวขอให้หน้าตามันเล็ก หน้าต่างมันเล็กหน่อยสักครู่หนึ่ง โอเค เอาจะ เฮ้ย เล็กไปบางที โอ้ย ค้างเลย โอเค ก็นี่นะคะ ใน utorrent นะคะ นี่ก็อะไรก็ว่าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการโหลดเจ้าตัว utorrent ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ